สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ คุณครู phanit นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะเรียนในบทที่ 5 ไร้สาระนะคะก่อนอื่นมาดูจุดประสงค์ของบทที่ 5 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีมารยาท ข้อที่ 2 นะคะ แยกแยะข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น ในบทที่ 4 นะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของโปรแกรม Scratch ไปแล้วใช่ไหมคะ ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมา วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีมารยาทมาดูกันเลยนะคะว่าเนื้อหาในหนังสือวิทยาการคำนวณบทที่ 5 จะเกี่ยวกับเรื่องอะไร ตามไปดูกันเลยค่ะชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูได้พานักเรียนมาชมการถ่ายทอดสด หรือการไลฟ์สดชีวิตนักบินอวกาศจากสถาบันอวกาศแห่งชาติคุณครูคนนี้นะคะ ได้พาโป้งก้อยและเพื่อนๆนี่เป็นนักเรียนที่อยู่ในห้อง มาดูการถ่ายทอดสด ตอนนี้เขากำลังถ่ายทอดสดชีวิตนักบินอวกาศจากสถานีหรือสถาบันอวกาศแห่งชาตินะคะ ที่ห้องวิทยาศาสตร์ มีผู้ชมการถ่ายทอดสดทั้งเด็กและผู้ใหญ่จากที่ต่างๆทั่วโลก คุณครูบอกกับนักเรียนว่านักเรียนนี่สามารถพูดคุยกับพี่ๆนักบินอวกาศได้นะ แต่ต้องขออนุญาตครูก่อน แล้วค่อยพิมพ์ข้อความลงในช่องแสดงความคิดเห็น และการพิมพ์ข้อความแต่ละครั้งนะคะ นักเรียนต้องใช้คำที่สุภาพและเป็นความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ หรือนักเรียนอาจจะกดปุ่มหัวใจ หรือกดปุ่มถูกใจให้กับพี่ๆก็ได้นะจ๊ะคุณครูบอกกับนักเรียนนะคะนักเรียนเห็นภาพนี้ไหมภาพนี้เป็นภาพของนักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะภาพนี้เป็นภาพของนักบินอวกาศนะคะ ที่อยู่ในไลฟ์สดในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ ซึ่งถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยซึ่งนักบินอวกาศคนนี้นะคะ เป็นคุณแม่ของโป้งและก้อยที่ทำงานอยู่ในสถานีอวกาศวันนี้ได้รับหน้าที่เป็นตัวแทนให้ความรู้แก่ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ คุณแม่บอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันอยู่บนสถานีอวกาศกำลังเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทย ความสูงหลายร้อยกิโลเมตรจากพื้นโลก เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศในสถานี ถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะคะพอก้อยเห็นนักบินอวกาศคนนี้ก็ทราบเลยว่าเป็นแม่ของตัวเองใช่ไหมก้อยก็ตกใจ อุ้ยคุณแม่นี่นา เห็นไหม ดูต่อทีนี้ ก้อยก็เลยขออนุญาตคุณครูแล้วพิมพ์ข้อความลงในช่องแสดงความคิดเห็นก้อยนี่พิมพ์ว่าสวัสดีค่ะคุณแม่ แม่ก็เลยบอกว่าสวัสดีจ้ะก้อย หลังจากนั้นป้อมนะคะพิมพ์คำถามว่านักบินอวกาศต้องทำอะไรบ้างครับแล้วคุณแม่ก็ได้อธิบายให้ฟังนะคะว่านักบินอวกาศนี่ต้องทำการทดลองและสำรวจดวงดาว นอกจากนี้ต้องดูแลตัวเองโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะอยู่ในสภาพที่ไร้น้ำหนัก อาจส่งผลให้กล้ามเนื้อของเรานี่อ่อนแรงได้หลังจากนั้นกุ้งก็พิมพ์คำถามกับนักบินอวกาศคนนี้ว่า ต้องลอยตัวอยู่แบบนี้ เวลานอนจะนอนยังไงคะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนของเรา นักเรียนเห็นภาพด้านล่างตรงนี้ไหม ตรงนี้จะเป็นห้องนอนของนักวิทยาศาสตร์ที่คุณแม่พามาดูเห็นไหม ที่นอนของเรานี่จะมีลักษณะคล้ายกับถุงนอนโดยยึดไว้กับผนังเพื่อป้องกันไม่ให้ลอยไปมาคุณแม่บอกนะคะ มาดูต่อเลย หลังจากคุณแม่ได้อธิบายเกี่ยวกับห้องนอนของนักวิทยาศาสตร์ให้กับทุกคนฟังแล้วคุณแม่ก็ได้พูดขึ้นมาประโยคนึงว่านักบินอวกาศต้องทำงานอยู่บนความเสี่ยงเพื่อทุกคนบนโลกค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีคนกดปุ่มถูกใจกดหัวใจให้คุณแม่เต็มไปหมดเลยคุณแม่ก็เลยบอกว่าดิฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในการถ่ายทอดสดข้างหน้าสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนก็ต่างสวัสดีค่ะสวัสดีครับสำหรับคนที่มาให้ความรู้แก่นักเรียน โป้งเลยบอกว่าดีจังเลยอยู่ไกลกันแค่ไหนเราก็สามารถคุยกับคุณแม่ได้แม้กระทั่งอยู่บนสถานีอวกาศใช่ไหมคะคุณครูก็เลยอธิบายให้นักเรียนฟังว่าการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตสามารถทำได้ผ่านอุปกรณ์หลายชนิดเราทำให้เรารับรู้ข่าวสารจากที่ต่างๆได้ คุณครูก็เลยถามนักเรียนทุกคนว่ามีใครเคยถ่ายทอดสดเรื่องอื่นอีกไหม นอกจากการถ่ายทอดสดของนักบินอวกาศคนนี้มาดูกันเลยนะคะกุ้งนี่บอกว่า กุ้งนี่เคยดูการถ่ายทอดสดเกี่ยวกับชีวิตนกในเกาะห่างไกลเห็นแม่นกกำลังป้อนอาหารให้ลูกน่ารักมากๆเลยค่ะนี่กุ้งนะคะดูชีวิตนกดูถ่ายทอดสดการชีวิต ดูถ่ายทอดสดเกี่ยวกับชีวิตนกนะคะป้อมบอกว่าป้อมนี่เคยดูการถ่ายทอดสดเกี่ยวกับแพนด้าครับมีคนใจร้ายกำลังตัดต้นไผ่ที่แพนด้ากำลังกินป้อมเลยกดปุ่มโกรธและพิมพ์ข้อความแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีครับ โป้งนี่บอกว่าเคยถ่ายทอดสดการรีดนมวัวของคุณพ่อใช่ไหมคะลูกค้าเห็นนมวัวที่ฟาร์มของเราสะอาดทำให้มีการสั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นครูบอกว่าเยี่ยมเลยจ้ะเห็นไหมว่าผู้ชมสามารถสื่อสารกับผู้ที่ถ่ายทอดสดได้เช่นกันเช่นการแจ้งข่าวสาร ถามคำถามการให้กำลังใจเป็นต้นนะคะ กุ้งก็เลยบอกว่าคุณครูคะกุ้งอยากถ่ายทอดสดบ้างได้ไหมคะก้อยก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราถ่ายทอดสดก็จะทำให้มีคนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรามากขึ้นใช่ไหมคะ ครูก็เลยบอกว่าการถ่ายทอดสดอาจมีคนอื่นๆที่เราไม่รู้จักเข้ามาดูและมารบกวนสร้างความเดือดร้อนให้เราได้เพราะฉะนั้นในการถ่ายทอดสดแต่ละครั้งนะคะนักเรียนต้องปรึกษาผู้ใหญ่หรือคุณครูก่อนป้อมก็เลยบอกว่างั้นป้อมขอเป็นผู้ชมดีกว่า ครูก็เลยบอกว่าดีมากจ้ะปลอดภัยไว้ก่อนนะจ๊ะเด็กๆหลังเลิกเรียนทีนี้โป้งและก้อยนี่ไปบ้านของคุณย่าวันนี้คุณย่าจะทำขนมคุกกี้สูตรใหม่ให้ชิม คุณย่าพอมาถึงบ้านของคุณย่านะคะคุณย่าก็เลยบอกว่ามาถึงกันแล้วเหรอจ๊ะหลานๆเดี๋ยวย่าจะพาไปทำคุกกี้นะ ตอนนี้ย่ากำลังทำอยู่พอดีเลย โป้งบอกว่านึกถึงเรื่องการถ่ายทอดสดแล้วอยากจะเสนอความคิดกับคุณย่าโป้งบอกคุณย่าว่าคุณย่าครับถ้าจะถ่ายทอดสดระหว่างที่คุณย่าทำคุกกี้นี้ได้ไหมครับจะได้แบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นย่าบอกว่าได้จ้าหลานหลานเก่งมากเลยรู้จักการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ด้วย คุณย่า โป้งและก้อยนี่ปรึกษากันจนได้ข้อสรุปว่ามีเพียงคุณย่าเท่านั้นที่จะอยู่ในภาพเพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของโป้งและก้อย โป้งและก้อยนี่ก็ติดตั้งสมาร์ทโฟนนะคะเพื่อหามุมกล้องที่คุณย่าทำคุกกี้ได้ชัดเจน แต่หลังจากติดตั้งกล้องเสร็จแล้วนะคะก่อนกดเริ่มถ่ายทอดสดนี่ก้อยสังเกตเห็นว่าในภาพนี่ในภาพในกล้องของเรานี่มองเห็นกำไลมือและแหวนของคุณย่าที่ถอดไว้ก่อนที่จะทำขนม นอกจากนี้ยังมีกระดาษโน้ตที่เขียนหมายเลข บัญชีธนาคารหมายเลขโทรศัพท์และวันเดือนปีเกิดติดอยู่บนตู้เย็นด้วยมาดูนะว่าสองคนนี้จะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไร ก้อยบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะดูที่หน้าจอสิมองไปแล้วเห็นของมีค่าและข้อมูลส่วนตัวที่ไม่ควรจะเผยแพร่ด้วย โป้งก็เลยบอกว่าจริงด้วยถ้าอย่างนั้นจะเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ เมื่อเปลี่ยนมุมกล้องใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณย่านี่เตรียมตัวพร้อมแล้ว โป้งก็เลยกดถ่ายทอดสดนะคะมีคนเข้ามาชมและแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยเมื่อจบการถ่ายทอดสดแล้วทุกคนรับประทานคุกกี้ฝีมือคุณย่ากันอย่างอร่อยอร่อยเห็นไหมคะนี่ภาพด้านล่าง บอกว่ามีคนนี่กดติดตามคุณย่าเพิ่ม อีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าคุณย่านี่คุยสนุกและก็ให้ความรู้ด้วยโป้งบอกว่าการถ่ายทอดสดนี้ก็มีประโยชน์จริงๆเลยนะคะ ย่าบอกว่าใช่แล้วจ้ะแต่เราต้องระมัดระวังเรื่องของข้อมูลส่วนตัวความปลอดภัยและความเหมาะสมด้วยนะ โป้งบอกว่ายังไงเหรอครับคุณย่า ย่าก็เลยเล่าให้ทั้งสองคนว่า ย่านี่เคยเห็นคนถ่ายทอดสดระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์อันตรายมากๆเลยนะจ๊ะ ปู่ก็เลยบอกว่าปู่นี่เคยเห็นหรือเคยดูข่าวนักเรียนนี่ถ่ายทอดสดขณะกำลังทะเลาะกันและพูดจาไม่สุภาพ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและเสียชื่อเสียงทั้งตัวเองและโรงเรียน อาจผิดกฎหมายด้วยนะ ย่าบอกว่าเวลาเราอยู่บ้านตามลำพังนี่ก็ไม่ควรที่จะถ่ายทอดสด เพราะจะทำให้คนร้ายรู้ว่าเราอยู่คนเดียวอาจเป็นอันตรายก็ได้นะ ก้อยบอกว่าจริงด้วยค่ะน่ากลัวจัง คุณปู่ก็เลยบอกกับเด็กๆว่า เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆยังไม่ควรที่จะถ่ายทอดสดกันนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้โป้งกับก้อยนี่เพียงอายุเพียงอยู่ชั้นป .5 เองนะคะ เมื่อรับประทานคุกกี้เสร็จแล้วโป้งและก้อยจึงลาคุณปู่คุณย่ากลับบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายทอดสดหรือการไลฟ์สดในบทที่ 5 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูก็ขอจบไว้ที่เรื่องของการถ่ายทอดสดหรือการไลฟ์สดในบทที่ 5 นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ฝากให้นักเรียนติดตามรับชมด้วยนะคะ